ยำจ้ายำจ้า
ข้าวแกงจ้า
หนูกินยำไหมลูกป้ายำให้
โอ้ยเชิด
ชดสี่ชดแปด เอามาซื้อใครซื้อแถมจ้า
รีบซื้อแล้วรีบแม่ค้ารีบจ้าอ้าวหมูยอทอดเมื่อวานจ้าปลาดุกย่าง2 วันก่อนจ้าข้าวแกงเจ๊เปรี้ยวเปรี้ยวทุกเมนูจ้า
ฮะ
เปรี้ยวหน่อย มึงแช่ตู้เย็นช้าไปหน่อย <laughs> ค้างมา3 วันแล้วไม่มีใครจับได้
อีเปรี้ยวยำมาม่าไหม อีเปรี้ยวยำไหม ยำมาม่ามึง
ขายเล่นไปเนาะพวกเราอะ วันนี้ ร้านเราต้องทำยอดนะอีแจ๋วเทศกิจยังไม่มาด้วยต้องรีบขายให้เสร็จแล้วดูร้านเราด้วยนะตั้งตรงไหนก็ไม่ตั้งต้องมาตั้งตรงนี้ห้ามขายของ <laughs> คนอย่างเรามันต้องแบบนี้
แน่นอนอีเปรี้ยว ระดับเราจะไปแคร์อะไรกฎระเบียบ
กฎหมายมีไว้ทำไม
ไว้ให้แหก
เทศกิจกิจเทศกิจภูดิศ พวกคุณเห็นแล้วใช่ไหม สองคนเนี้ยมันท้าทายอำนาจพวกเราป้ายใหญ่ขนาดเนี้ยเนี่ยนะ มันยังหยามพวกเราได้เลย
เราจะเอายังไงกับมันดีครับท่าน
สองคนเนี้ยนะเทศกิจกี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็จับพวกมันไม่ได้ ตอนเนี้ยเป็นคราวของพวกคุณผมให้เวลา3 วัน ปิดจ็อบนี้ให้ได้ถ้าพวกคุณทำไม่ได้โดนไล่ออกแต่ผมบอกอะไรให้อย่าง อีสองคนเนี้ย มันไม่ชอบให้เรียกมันว่าอีแก่ ลองไปเรียกมันดู
โอเคครับหัวหน้า
ผมครับ
หัวหน้าเราเข้มมากเลยนะ
ต้องอย่างนี้พี่
หมายถึงเมคอัพ
ผมเป็นหัวหน้าแล้วไงครับ
เฮ้ย
<coughs> ว่าแต่นี่ผมเป็นเทศกิจใหม่ด้วยครับผมจะรอดไหมงานยากด้วยอะพี่
ไม่ต้องห่วงหรอกกฤษ พี่จะดูแลกฤษเองเราสองคนร่วมมือกัน จับอีแก่สองคนนั้นได้แน่
<laughs> ครับพี่
เฮ้ย
ครับ
สบาย
ครับพี่ สู้ครับ
ยำจะยำมารีบซื้อ
ปลาดุกจ้า
แม่ค้าจะรีบกลับไปดูซีรีส์วายแฟนผมเป็นประธานพระป่าตอนจบจ้า อีเปรี้ยว
ใช่เรื่องที่มัคคทายกกับสัปเหร่อแอบรักกันหลังเมนปะ
มึงดูนะ มึงฉากเก็บอัฐิอี
เก็บอัฐิเป็นผงๆแล้วฟินสุดๆจริงๆ
ฟิน มันมีน้ำตาไหลมึง
โชคดีนะแกที่พวกเราอ่ะขายของแล้วก็ร่ำรวยแบบนี้ก็เลยมีเงินเหลือเงินถังเอาไปเปย์เด็กไง
พูดยากว่ะขายของแบบไม่ต้องเสียค่าที่เช่าที่อะมึง <laughs> อย่างเก่งก็เอาเงินไปสมัครฟิตเนสวิ่งหนีอีพวกเทศกิจนาโง่นี่ว่านะ
ปะถูกปะงงมาก มันมาอีกแล้วแม่
ลอยหน้าลอยตาขายของกันอยู่นั่นแหละ
อีเทศกิจพวกนี้มันไฟแรงมากมาทุกวันเลยไปเร็วไป
ไปเว้ย
เทศกิจกิจประกบไอ้ยายขายข้าวแกงไว้เดี๋ยวผมจัดการไอ้ร้านคนละยำตับแตงนี่เอง
เอาเลยพี่
นี่
ไป
ได้เลยครับพี่
ใหญ่แม่ใหญ่แม่
แกลอยไปลอยไปไป
หยุดเลยอีแก อีแก อีแก อีแกหยุด โอ้ยวิ่งไวงี้วะ ไปไหนแล้ววะเนี่ย วิ่งโคตรไวเลย ไอ้แก่ๆอย่างนี้ไม่วิ่งไวจังวะ ไปไหนวะ
สวัสดีจ้า
เอา สวัสดีครับทำไมออกมาทำอะไรแต่เช้าครับเนี่ย
ออกกำลังกายจ้า
อ๋อแล้วครับคือผมเป็นเทศกิจใหม่นะครับ
สวัสดีจ้า
คือกำลังมาตามไอ้พวกแม่ง
ไอ้โง่ไอ้โง่ไปไป
ไป หยุดกัน วิ่ง วิ่งไอ้พวกเว้น หลอกกูได้เทศกิจนะเว้ย แม่งไปนู่นแล้วพี่ตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ใครบอกไม่ทันเลยแบบนี้มันต้องเจอไม้ตายเทศกิจ
โอ้โห
อีเจ้าไป
อีเลี้ยว หลบมึงหลบ
เป็นไง โดนกันไปคนละโป๊กสองโป๊กให้มันรู้ซะบ้าง คราวหน้านะ พ่อจะล่อให้เอ็นร้อยหวายขาดเลยเอาให้วิ่งไม่ได้เลยแล้วมึงเจ็บปะเนี่ย
ครับพี่
เฮ้ย นี่มัน ให้พี่ดูสิ
เฮ้ยอีแจ๋ว
อีเปรี้ยว
นั่น มันโมเมนต์รุ่นพี่รุ่นน้องที่เราฟินนี่
นี่แหละเคมีเคใจที่อาจารย์อุมองหาในชีวิตจริงไหม
ใกล้แล้ว
นี่มัน ขี้หมานี่ เอาไม่อยู่ ไม่ติดมาเยอะเกิน ช่วยจะหกจะล้มอะไรก็หลบหน่อยสิเราเป็นเทศกิจเนี่ยให้มันทรงอำนาจทรงบารมีหลบได้ก็หลบ คนเห็นเขาจะดูถูกเราได้รู้หรือเปล่า
ครับ ผมจะพยายามให้มากกว่านี้นะครับ
ไม่เป็นไร เรามันขั้นกูคู่กันอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่ดูแลเอง ไม่ระวังเลยเอาให้ขี้ติดหน้าได้ไงอ่ะ
ลูกพี่
เปรี้ยวตอนละมึง ย้ายมาตรงนี้แล้วเลิศเนาะ
จริงขายดิบขายดี
ค่าที่ก็ไม่ต้องเสีย รวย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 
ขายของดีกว่าขายของตรงที่ห้ามขายดีกว่า
อาฮ่า โดนแน่ๆวันนี้ วันนี้เอาจริงแล้ว
ผมกับลูกพี่ไม่ปล่อยพวกบ้านหลุดมือไปแล้ว
กลัวกลัว
กลัวมากกลัวมากอย่าจับพวกเราเลยพวกเราคนทำมาหากิน
ถ้าแน่จริงแล้วก็
มานี่เอายังไงเอายังไง
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
อย่าจับ ถ้าแน่จริงตามพวกเรามาส
ฮ่าเสร็จแน่
ิ
อย่าจับอย่าจับ
ไป
ลูกพี่ลุยเลย
ลุย
อะไรวะเนี่ย
เอ้ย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 
เข้ามาเข้ามา
โอ้ยโอ้ยไอ้กิด
อะไรครับ
เราต้องออกจาก position นี้ให้ได้กิด
มันไม่ได้เลยครับ
โอ้ยเดี๋ยว
อะไรพี่
อะไรโดนต้นขาพี่นะกิดเจ็บจังเลยอ่ะ
สงสัยกระบองเลยจะชนกันนะครับ
อ้าวเหรอ
บ้าจังเลยอ่ะกระบองอ่ะก็ต้องไปสู้กับศัตรูสิไม่ใช่ไม่ใช่คนกันเองแบบนี้
พูดอะไรกิดเฮ้ยเดี๋ยว ตาดำเรานี่เล็กกว่าคนปกติเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย
แต่กลับกันเลยนะครับตาดำของพี่อ่ะมันดูอบอุ่นหัวใจมากเลยครับ
มึงเขาจ้องตากันแล้ว
แต่เขาบอกว่าต้องจ้องให้เกิน8 วิเพราะมันจะทำให้คนตกหลุมรัก
มันใจนั่นมึง1 2
เฮ้ยหยุดจ้องได้แล้วเอาออกให้ได้กิด
ครับพี่เดี๋ยวผมลองหมุนตัวด้วยนะพี่นะ
ลองดูเปลี่ยนท่าดูกิด
ครับพี่
มันยิ่งกว่าเดิมอีกกิดตอนเนี้ย
เหรอครับงั้นพี่ลองช่วยขยับได้ไหมครับผม
ได้
มันล็อกไปแล้ว
เอาขาขึ้นกิด
เอาขาขึ้นนะพี่
ขยับสะโพกหน่อยขยับขึ้น
กิด ไม่ได้แล้วเราขยับไม่ได้แล้วกิดโอเคทุกอย่างโอเคแล้วกิดค่อยๆนะจะขยับอะไรค่อยๆนะ
เดี๋ยวนะ มันแนบจริงเลยนะ
ได้ครับพี่
นี่อีป้า อย่าให้ออกไปเดี๋ยว อีป้าอย่าให้ออกไปได้นะนิ่งๆไว้นิ่งให้ที่นิ่งนิ่งกิด
นี่ครับนี่ครับพี่
นิ่งที่สุดนิ่งไว้ก่อน
กลิ่นไม่ได้ขยับเลยครับพี่
จะอ้วกเหมือนกันนะ
อีป้าปล่อย
ป้า
ใจไม่ดีเลยอะ
ป้า ปล่อยนะ
เอาไงดี
ป้าปล่อยนะ
แม่
อีเปรี้ยวอีแจ๋วปล่อย
มึงจะเติมเกย์อีกไหมล่ะหรือมึง
ไม่ไป
ใหญ่
พอแล้ว
กูว่าวันนี้นะเติมเกแบบเต็มถังแน่นๆเลยพอแล้วไหม
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณจ้า
ไปไป
ขอบคุณนะ
ป้า
ไป
ปล่อยนะ ปล่อยนะ
ออกไป
สงสัยตามไม่ทันแล้วอ่ะพี่
เสียทรงเทศกิจมืออาชีพหมด ตามไป
ครับ เต็มๆเลยอ่ะ พี่รอก่อนครับ
คนหนึ่งก็หล่อเข้มเท่อะ เป็นเมคของแท้ของโลกใบนี้อะแม่
คนหนึ่งก็สวยหวานขาวเกิดมาเพื่อเป็นเคะตัวท็อปเท่านั้น
พอเติมแล้วมันก็อยากเติมอีกอะมันต้องยังไงอะแม่
ก็เอาอีกเอาอีก
แต่ว่าเราไม่ต้องรอให้ฟ้าประทานหรอก เพราะว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครจิ้นเก่งเท่ากับสาววายแล้วจ้า
ไปเติมเกกัน
พวกป้า วันนี้ไม่รอดแน่
ป้าเปอร์ล่ะ และอีกอย่างนะตั้งแต่ขายมาเนี่ยไม่เคยมีเทศกิจเจ้าไหนจับพวกฉันทันเลยจ้ะ
เดี๋ยวก็รู้พวกกูเนี่ยจะเป็นเจ้าแรกที่จับทัน มาเนี่ย
กลัว กลัวกลัวมาก
ไม่ทันไม่
กลัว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 
วิ่งเร็วจังวะ ลูกพี่ ลูกพี่ไปเลยไหมครับไปเลยไหมครับพี่
โอ้ยเจ็บเลือดออกปะเนี่ยเลือดออกเปล่า
เลือดครับพี่ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ล้างแผล
โอ้
แสบแสบ
แสบเหรอครับพี่
แสบแสบ
ขอโทษฮะเดี๋ยวผมเป่าให้นะครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเป่าแรงลมแรงยิ่งแสบเลยเอาลมเบาๆเบาๆ
โอ้ งั้ นเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นลมหายใจแล้วกันนะครับ
กิด กิด กิดกิด
ขากูไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยอีเปียว
กูด้วยมันฟินจนนอนตะแคงไม่ได้มันจะไหลออกหูนี่มันเติมเกเกินขนาดวิแก
เอ้ยบุญที่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง
เรายืนดูไปอย่างนี้แหละให้มันฟินฉ่ำใจ
มันมีกรีด
เสร็จกูอีแม่ค้าเสร็จกูอีแม่ค้า
กูแก่อะไร อีแก โดนแล้วไปกู
ตามมานานแล้ว อันนี้
มันเรียกมึงแม่ค้าหรือว่าแก่มึงเรียก
อีแม่ค้าแก่
อี
อีมิวมันเรียกจริงนะ มิวมันเรียกจริง
อีคิมยำสองรอบ
มันใช้ inner จริงสองคนเนี้ย
พอแล้วกิจพอแล้ว
ดีขึ้นหรือยังครับพี่
เลือดหายหรือยัง
เลือดหายแล้วครับ
มันไปข้างที่อื่นหมดแล้วเนี่ยกิจ
ดีแล้วครับพี่ครับ
เอา มานู่นละ โดนจับจนได้ แม่ค้าตัวดี
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับทั้งช่วยวางแผนและจัดการให้อ่ะเห็นพี่ทุ่มเทขนาดนี้นี่ผมนี่ไม่รู้เลยนะครับว่าอันไหนแผนอันไหนจริงอ่ะ ผมถามเลยนะครับว่าที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ย พี่คิด อะไรกับผมบ้างหรือเปล่า
คิดอะไร กูทำแบบนี้กับทุกคนน่ะ
เอาแล้วที่พี่
ไอ้ขี้ติดหน้าเหรอ กูดมหมดแหละของเหม็นของเน่าอ่ะ อะไรที่มันทำให้งานดีกูก็ตั้งใจหมดคิดมากไปปะเนี่ยบ้าปะเนี่ยเพ้อแล้ว ไปสองป้าไปเข้าคุก
ไปใจร้ายอะไรกับเขาขนาดนั้นน่ะ
เดินไปไม่มาแค่มาเคอะอะไร
ใจดีกับน้องเขาสิ ไปขอโทษเขาไปขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษไปเข้าคุก
คิดแค่งาน
ขอพูดในฐานะรุ่นพี่นะ จะทำงานนี้ได้อะ ใจมันต้องแกร่ง
แยกให้ออกอันไหนแผน อันไหนจริงอย่าไหลไปตามเขาหมด เชื่อเจ๊เจ๊เคยเจอมาก่อน
แล้วเจ๊
เอาใจลงไปเล่นนะหนูเจ็บทุกราย
จำไว้อย่าเอาใจไปเล่นกับใครรักตัวเองไว้ไม่เจ็บเลยสักวัน เนาะเจ๊เนาะ
ต้องลอง
เจ๊
เจ๊พาไปแต่งหญิง
ได้เหรอเจ๊
หนูหน้าหวานอยู่แล้วเจ๊
เจ๊